โอ้ตะเพียนใหญ่ <laughs> ว่าแต่ปลานิลใหญ่ ตะเพียน สูนแห้งเท่าไหร่ว่าแต่หลายตัว โกกอะ ตัวเล็กๆก็ลองนะครับปลาโกก โกกน้อย เพียนตัวนี้ โอ้ตะเพียนใหญ่ เพียนใหญ่อยู่น้ำตื้น ไข่เดี๋ยว เริ่มไข่แล้วตะเพียนจอไข่แล้ว งูได้ไปมีไข่นี่บ่ มาแล้วสี่ตะเพียนเลยครับ สี่ตะเพียน ตะเพียน ศูนย์ เพียนใหญ่ เพียนเพียนเพียน ตัวสวยๆครับตะเพียนวันนี้ เก็บตะเพียนครับ ยังไม่เจอปลานิลนะครับวันนี้ เก็บตะเพียนไปเรื่อยๆ ใส่ตัวปลา
แม่นน่ะ
นี่เด็กเขย่าคือยังเขย่าแห้งแท้
บ่แม่นถึงว่า
ดินดุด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 
แม่นบ่
ลุยเลย สรุปปลาช่วงเที่ยงครับเช้ามาหาเที่ยง นี่ก็บ่ายโมงกว่าละ เวลาจะไปทางใด อยู่คนละ จุดคนละหมาย สรุปปลาอะไรจะโลมันช่วงบ่าย ปลาช่วงเช้านะครับมาหาเที่ยง มาหาบ่าย นี่ก็บ่ายโมง กินข้าวแล้วไปลุ้นกันต่อสรุปปลากัน ปลาช่วง เช้ามาบ่ายครับ ก่อนกินข้าวเที่ยง ได้8 โล 2 ขีดนะครับปลาอีก่ำ หรือว่าปลาเพี้ยนั่นเองนะครับตัวใหญ่2ตัวทีเดียวเลยมาทีเดียว2ตัวเลย2ตัวเลยทำอะไรกินดีครับปลาอีก่ำ ปลาเพี้ย คู่หนึ่งเลย เดี๋ยวไปรุ่นของเยลาครับ ที่ได้ปลาจากโล เพี้ยนมีตัวงามกับปลามันยังประดันพอปลานิ้นจักตัวเลย เดี๋ยวไปรุ่นต่อหลังกินข้าว ปลาเยลาครับเอามาไว้ละถุงนึงได้3 กิโล ปลาเยลาเพียน เวลามีลงยอ3 เส้นครึ่งนะครับมีปลาหน่อยขา3 เส้นครึ่งของเส้นจูจะเป็นยอ4 เส้น ยอ4 เส้นนะครับอันนี้ยอ3 เส้นครึ่ง ได้3 โลแล้วครับ อีกถุงนึงกำลังพายม้าพูดนะครับ เดี๋ยวมันสรุปเบิ่งว่าได้จากโล
ตู้ได้หลายแท้
ได้8 โล
18
8 โล ถึง ปลาตะเพียนได้ปลาเพี้ยใหญ่2 ตัว
คือเกี้ยวอย่างเงี้ย
ตัวละครึ่งโลได้ยุ่น ปลายายลา รอบสอง
ปานนี้
เวลาได้เพิ่มอีก2 โลครึ่งครับเป็น5 โลครึ่งแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นต่อหลังกินข้าวครับ ลุ้นต่อช่วงบ่ายครับหลังกินข้าว ริมแม่น้ำป่าสัก ย่านแต่ฝนนะครับมาไล่ช่วงบ่ายหาแล้ง วานนี้กับฝนไล่ ได้ป่าผู้ละ6-7 โล ฝนตกแต่ลมแห้งยกงอบ่ได้เมื่อวานนี้ครับมีลม นี่สิได้ยกฮอดใส่ ลุ้นต่อเสียงฟ้ามาแล้วครับ ยกไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีฝน มาแล้วหนึ่งตัวครับตะเพียน วันนี้ยังไม่เจอปลานิลนะครับ เก็บตะเพียน ไต่เนาะ ตะเพียน ลงบกหอดพื้นแล้วมั้ง
ไปละ เล่นไต่ง้อปังง้อ
เพี้ยนแต่
เพี้ยนไงกันละ
มืดมาแล้วครับฝน มืดมาแล้ว ลุ้นไปเรื่อยๆ ลุ้นไปนิดนึงไม่ลุ้น เพียนเพียน เพียนน้อยหนึ่งตัวเก็บครับเก็บ ช่วงบ่าย ยังไม่ได้ปลานิลสักตัวเลยวันนี้ ตะเพียน หนึ่งตัวเต็ม โอ้กระสูบ แห้งแท้ ตกใจหมดเลยนึกว่าปลานิลใหญ่ กระสูบเล็ก ตัวเท่านี้ก็ดินแห้งเนาะ เอาจนเงาะอวยเลยเว้ย ตกใจหมด เพียนตะเพียน ปลานิลไปไหนปลานิล โอ้ วันนี้จะมีโอกาสเจอไหม ปลานิลจะได้ปลาตัวใหญ่ๆผุดกลางน้ำ โอ้ย ออกอีกละ ไหนบอกปลาจู้ อุ้ย
เดี๋ยวเห็นตัวเดียว
ตายเนาะ
เดี๋ยวเห็นตัวออก
ออกเป็นหนึ่งเหลือหนึ่ง เช่นว่าพอเห็นปลาครับ ตื้นๆนี่ยังออกเลย ตัวสองตัวต้องเก็บเอาครับ สมแต้มไปเรื่อยๆ เริ่มล้มแล้วมัน เริ่มมีลมแล้วครับ สองตัว ไม่ได้ปลานิ่มสร้างหัวมันต่อให้จะถือปลาตะเพียนเรื่อยๆต่อก่อนฝนนี่ตกนะ มาอีกแล้วตะเพียน เพียนน้อยเพียนน้อย เพียนเพียนเพียน อ้วนอ้วนอ้วน เอา ปลาใหญ่ผุด ไต่เนาะ
มันตื่นแล้วน่ะ
ปลาน้อยมันเล่นเลาะฟัง นั่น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  มาอีกแล้ว นี่ตื่นเดี๋ยวตะเพียนนะ แดดออกแล้วยีลาเอ้ยฝนไปแล้วล่ะ สองตัวครับ เพียนตะเพียน มามามายังมากับตะเพียนมาเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆ ศูนย์ละศูนย์ละโอ้โกกอะ โกกอะ ศูนย์แห้งวะโกกสองโกกเลย สองโกกสองโกก เนื้อเนียนเนื้อปลาโกก ปลาตะโกก
โตละโลมันคือบ่มาตะโกก
นี่เป็นพ่อตัวนี้ พ่อได้ตัวน้อย เพี้ยน อึ๊บ ชะโดใหญ่แหกยอยแล้วครับมันอยู่กับสายหุ้นพอดีสองหูเลยนั่น วงชะโด โอ้เกล็ดแดง <laughs> สูตร สูบสองเกล็ดแดงมี ใส่นกเขาครับ หางแดง
บ่ล้ำ
ลามแต่ ไปเรื่อยๆยกไปเรื่อยๆยังไม่เจอปลานิล เจอไหมวันนี้ โอ้ตะเพียนใหญ่ <laughs> ว่าแต่ปลานิลใหญ่ดึกดักดึกดัก เพียนใหญ่เพียนใหญ่ ปลานิลลุ้นจนค่ำแล้วครับวันนี้ ไม่เจอแน่นอนแล้ว เวลาจะหมดแล้ว เก็บตะเพียนก็ยังดี หมดเวลาแล้วครับมันเช่นยอว่าพ่อปลานิลจักโตเลย เดี๋ยวไปสรุปปลาช่วงแรกกันครับ
อะไว้ก็ได้
ปลาช่วง บ่ายมาหาแรงครับ ช่วงเย็นปลาช่วงเย็นได้2 โลครึ่งยายลาได้2 โล 8ยายลามือซาได้อีกโล5 โล 5 โลครึ่งคุณอ่ะ5 6 7 8 โล ได้8 โลอันนี้5 โล 8ซานี่2 โล 8ซานี่5 โลครึ่ง ได้8 โลอยู่ หอยจู้ก็ได้10 โลอยู่หอยจู้ ได้10 โลอยู่มันหนัก บ่ได้ปลานิ้นนี่แล้วมือเนี่ย <laughs> บ่ได้ปลานิ้นจักโต วันนี้ไม่เจอปลานิลเลยครับ มีแต่ตะเพียน มีปลานิลยายลาตัวเดียวครับ <laughs> ยายลาเจอหน้าปลานิลตัวเดียว หากินยกยอกับที่แล้ววัดดงไปเรื่อยไม่รู้ว่าที่หมานปลายังนะครับปลายังก็เอาเบิดละให้จะมาเข้า จะมาสู้รอบกับหมานปลานิลรอบนี้บ่หมานปลานิลครับได้ปลาตะเพียน ถือว่าหมานอยู่
มือมัน ไปพุ่นด้วยกัน
หมายก็ ดีครับเพื่อนเนี่ยไม้กว้างไม้ดีมองยกหลาย เพราะว่า เป็นไม้ไม่ไหม้ข้างในบ่ค่อยมีคนเข้ามานะครับน้ำลดลงเรื่อยๆอยู่ ท้ายเขื่อนป่าสัก คลิปหน้าเดี๋ยวไปตามรุ่นกันไหมคลิปนี้บ่พ่อหนาปลานิลเลยครับ รอบมายังพอปลานิลเนี่ยรอบนี้บ่พอได้ปลาตะเพียนก็ได้หลายอยู่ได้10 โลอยู่ คลิปหน้าจะไปรุ่นกันไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามา นี่ก็จบคลิปแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ